นอกจากนี้นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้เป็นประธานในการเปิดพิธีจัดการแข่งขันกีฬา บัวชมพูเกม ครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายวิลาศปริญญานิยม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ผู้บริหารโรงเรียน คณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะครู นักกีฬา ผู้ปกครองเข้าร่วม
สำหรับการแข่งขันกีฬาบัวชมพูเกมครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี และสร้างความสามัคคีของนักเรียนและบุคลากร โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต เป็นการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของนักเรียนและบุคลากรที่เข้าร่วมกิจกรรมกีฬา ให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ทั้งร่างกายและจิตใจ พัฒนาศักยภาพด้านการกีฬาของนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขัน และส่งเสริมให้นักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทั้งนี้ค่ะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนได้ให้การสนับสนุนสนามการแข่งขัน อุปกรณ์การแข่งขันรวมถึงอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ทั้งรถพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาล จนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ